สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอณัฐ คนส่องดวง วันนี้เราจะมาถอดรหัสดวงเมืองรัตนโกสินทร์กันค่ะ จริงๆเราเพิ่งจะมีการฉลองกรุงรัตนโกสินทร์กันเมื่อวันที่ 21 เมษายนนี้นะ ครบ 243 ปีค่ะ มันก็เลยทำให้แม่หมอมองดูว่ามันน่าสนใจ เพราะตอนนี้ดวงเมืองของเรามันย้ายภพเรียบร้อยแล้ว จากตอนแรกที่เราอยู่ที่ภพปุตตะตอนอายุ 243 ปี ตอนนี้ดวงเมืองของเราอายุ 244 ปีแล้วค่ะ เดี๋ยวลองมาย้อนกลับไปในปีที่ผ่านมาก่อน เพราะมันเพิ่งผ่านมาได้แค่ 2-3 วันเนอะ ในปีที่ผ่านมาค่ะ จะเห็นได้ว่าทำไมถึงได้เกิดในเรื่องของเหตุการณ์แผ่นดินไหว เพราะว่าในตัวของดวงชะตาบ้านเมืองของเราที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ มันมีในเรื่องของแผ่นดินผืนดินอะไรพวกนี้อยู่ในพื้นดวงอยู่แล้ว แต่มันไม่ได้เกิดกับเราโดยตรง เพราะว่ามันขึ้นมาในส่วนของภพทาสา ภพพันธุ และภพหินะ มันหมายความว่าเหตุจริงๆที่มันเกิดเนี่ย มันเกิดมาจากประเทศเพื่อนบ้าน แต่สั่นสะเทือนมาถึงเรา ต้องบอกแบบนี้ โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นอีกมี แต่ไม่หนัก ไม่หนักแล้ว ไม่หนักมากนัก แต่เราจะรู้สึกวัดได้อะไรประมาณนี้ รู้สึกสัมผัสได้ ในปีที่ผ่านมาค่ะ แต่พอหลังวันที่ 21 เมษายนมาปุ๊บ เมื่อดวงเมืองของเราเปลี่ยน ภพมันเปลี่ยน เรื่องก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย แต่ต้องบอกแบบนี้นิดนึงค่ะว่า ดวงปีนี้ที่มันเปลี่ยนมา มันกลับไปในเรื่องของเอกสารการเจรจาการค้าระหว่างประเทศ เพราะว่าภพตอนนี้มันตกไปในส่วนของอริปิตาและสุภะ ถ้าในส่วนของเอกสารการเจรจาการติดต่อค้าขายระหว่างประเทศ อันนี้เราต้องระวัง โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศที่มีเป็นประเทศมหาอำนาจ และโดยเฉพาะในเรื่องของเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ ในเรื่องของเอาเครื่องมือที่ใช้ในการสู้รบต่างๆ อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษค่ะ ถ้าเป็นส่วนของเดือนจรค่ะ ต้องบอกมาก่อนว่าช่วงนี้เดือนเมษา ยังไม่ผ่านไปจนถึงจะเข้าเดือนพฤษภา เรามาคุยถึงเดือนเมษาก่อน เดือนเมษาเนี่ยจะเห็นข่าวในเรื่องของความรัก เรื่องของการฉกชิงวิ่งราวอะไรกันค่อนข้างมาก เพราะว่าดาวมันจะขึ้นในเรื่องของความรักและการเงิน และมันตกภพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่พอหลังวันที่ 26 เมษา เดือนจรมันจะเปลี่ยนมาที่กดุมภะ เปลี่ยนเรื่องอีกแล้ว มันจะไปเปลี่ยนในเรื่องของการเงิน ทีเนี้ยการเงินที่ผ่านมาที่มันอาจจะเริ่มที่จะขาดสภาพคล่อง เดือนนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่ามันจะขาดสภาพคล่องมากขึ้น ถ้าเป็นในส่วนของดวงเมืองดวงประเทศ มันก็จะมีในเรื่องของการผ่อนชำระหรือการกู้ยืมหนี้บางส่วนที่มันค่อนข้างใหญ่อะแล้วผ่อนชำระไม่ได้ตามกำหนดเวลาจะเกิดปัญหาตรงด้านนั้นในส่วนของดวงเมืองนะ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบภาพรวม ก็จะอาจจะมีในส่วนของพวกสินเชื่อโรงรับจำนำหรืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับสถาบันการเงิน พวกนี้ช่วงนี้เขาจะทำงานหนักมากขึ้น เพราะจะมีต้องหมุนเม็ดเงินน่ะเข้าไปให้เขาเพื่อจะทำให้เศรษฐกิจมันคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ใช่ ถ้าในปีนี้เดี๋ยวคุณลองดูนะ มันจะมีข่าวใหญ่ๆ บางเรื่องที่มันเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ หรือเครื่องมือที่ใช้กับการสู้รบเนี่ยเกิดขึ้น ถ้าจะเป็นช่วงที่ต้องระวังเป็นพิเศษค่ะ ถ้าดูจากในพื้นดวงเนี่ย มันก็จะเป็นในช่วงตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภา กินเวลาไปจนถึงประมาณปลายเดือนมิถุนา ช่วงนี้เป็นช่วงที่น่าจับตามองที่สุดและระวังที่สุดค่ะ ถ้าเป็นเรื่องอื่นที่เป็นภาพรวมที่ต้องระวังนะ ก็คือประเภทพวกที่เกี่ยวกับสถาบัน วัด การศึกษา โรงเรียน หรือบุคลากรข้าราชการ ประเภทพวกพระ ครูอาจารย์ ผู้พิพากษา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระวังในเรื่องของการเสื่อมเสียชื่อเสียงที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายด้วย ถ้าพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจต้องบอกเลยค่ะว่าค่อนข้างจะบีบตัวรัดแน่นมากขาดสภาพคล่องอย่างหนัก โดยเฉพาะอย่างที่บอกหลัง 26 เมษายนจะเห็นภาพได้ชัดเจนเลย คนจะทยอยออกมากู้กันเยอะมากขึ้น จะเรื่องของการเงินจะขาดสภาพคล่องมากยิ่งขึ้น ต้องให้ผ่านช่วงปลายเดือนพฤษภาไปก่อนสถานการณ์ถึงจะดีขึ้นนะ แต่ปีนี้ด้วยความที่ฐานปีมันดี เป็นฐานราชาโชค เพียงแต่ว่าตกภพเสียไปนิดนึง มันก็เลยทำให้เรามักจะได้ครึ่งเสียครึ่ง โอกาสที่จะทำให้สถานการณ์ทางด้านการเงินมันดีขึ้น มันก็เลยดีขึ้นแต่ไม่มากค่ะ ถ้าให้สรุปก็คือปีนี้หมอณัฐแนะนำค่ะว่าคุณต้องกอดงานกอดเงินไว้ให้แน่น พยายามเก็บเงินสดติดตัวไว้ให้เยอะๆ เพราะว่าปีนี้ดวงเมืองของเราอ่ะมันจะมีในเรื่องของขาดสภาพคล่องอยู่บ่อยครั้ง แล้วงานประจำถ้าทำอย่าออก ให้ผ่านช่วงครึ่งปีหลังให้มันมีการเปลี่ยนแปลงก่อน แล้วเราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะ คลิปนี้ถือเป็นคลิปแรกในการทำของช่อง YouTube ของหมอณัฐค่ะ ใครชอบฝากกดติดตามกดไลค์ให้กันด้วยนะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย